โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในประเทศ 4 King RealLife นะครับ วันนี้เราก็จะพามาเล่นกิจกรรมสนุกๆในเมืองนะครับ ก็คือกิจกรรมโดดร่ม เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกับ วันนี้เรามีสหายมาหนึ่งคนนะฮะ ชื่อหยองแหยงนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยครับผมไป
ชีพแล้วกูเสียรูปชูชีพหมายความว่าไงเนี่ย
มาตอนนี้กิจกรรมก็ได้เปิดแล้ว
ได้แล้วก็เสียแล้วก็ได้ไง
เรามาเข้ากันสหายมา
มึงได้กี่รอบอ่ะ
หรืออะไร
นี่สหายผม
ไป
เนี่ย
ตาจะบอด
ผิดพลาดนิดนึงกดเอ้ยสหายลงไหนดีสหาย
ไปมาแล้วว่ะ เออตรงนี้เลย
เอ้ยกูจะตายตั้งแต่บนเครื่องเนี่ยหยองกูลงเลย
เอ้ยมันกระโดดยังไงอ่ะกระโดดยังไงอ่ะ
เอ้ยกูจะตายเอ้ากูโดดแล้ว
อ้าว
กูโดดแล้วกูโดดแล้วกูโดดแล้ว
แล้วไปอ่ะ
ลงหนามบินลงหนามบินนี่
กระโดดยังไงอ่ะ
หยองลงหนามบินโกดังหนามบิน
เดี๋ยวละ ได้
เฮ้ยมีคนลงไอ้สัตว์มีคนลงข้างหน้า
ตอนนี้นะครับเรากำลังกระโดดอุ้ยอุ้ยคนตึมเลย
เอ้ยกูไม่ลงนะกูไปลงหอหนามบินหอหนามบิน
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้
มึงอยู่ไหน
อุ้ย กู
มีคนมามีคนลงตรงก
อุ้ยกูเกือบตายเมืู่อกี้กูเกือบตาย
ไอ้หยอง
อะไร
อยู่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูเจอคนกูเจอคน
ทำไมคนเยอะจังวะ
เล่นยังไงอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะสอนวิธี
เดี๋ยวรอปืน drop รอปืน drop
ไม่เห็นมีปืนเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงวงมันยังไม่เริ่มไอ้หยองมึงดิวะเนี่ย หยองหยองไอ้สหาย
เฮ้ย สวยสวย
สหายมาสหายมา สหายอยู่มีคนข้างล่างมีคนข้างรอปืน
แอบแอบเฮ้ยแอบดิ
drop แล้วเราไปเอาปืนเลย
ได้ได้ได้
รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวมันจะ drop มา
เฮ้ยมันดูดิมันดูดิเลยกันว่าเลยอ่ะ
มาเร็ว
เฮ้ยมันดูตัวกระเดยพางตัวดีปะ
เนี่ยมันหมดเวลาเนี่ยมันปืนมันจะ drop แล้ว
ตัวกูพางดีปะ
เฮ้ยข้างหลังมีคน
เอ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ยไปเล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 ยไม่เอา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 คุยไม่คุยไม่คุย
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยหนีหนีหนี
ปืนมาแล้ว
ไม่หาตีเพิ่มครับไม่หาตีเพิ่มตีเต็มแล้วครับ
ไอ้ของปืนจะมาแล้วนะ
ว่าปืน
คนตรงนี้เต็มเลย
เดี๋ยวว่าปืน
นี่กูเจอแล้ว เอ้ยนี่ปืนหรือยาวะ
ไม่เห็นปืนอ่ะ
ไอ้หยองรีบไปวิ่งไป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 วิ่งไปกันตรงนี้คนจะขึ้น
อุ้ย
ข้างหน้ามึงมีปะทางซ้ายอ่ะ
ไม่เห็นมีปืนเลย ไม่มีอ่ะ
เป็นที่นะ
เฮ้ยกูเจอละ หน้ากูเลย
เนี่ยกูเจออยู่หน้ากูเนี่ย
ไหนวะ ไหนวะปืนอยู่ตรงไหนวะ
ไหนวะ ปืนลอยเหรอ
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเนี่ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
ได้ปืนแล้ว เฮ้ยไปดูไปยิงกันเลย
ยังมานี่มาหาที่ดีๆก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูเก็บของแบบ
แป๊บนึงกูโอเค
กระสุนกูมี8 นัดเอง
ก็ต้องเก็บปืนเพิ่ม ก็บอกให้รีบไปก่อนเดี๋ยววงมันจะบีบไปตรงกลางอ่ะเอาง่ายๆเลย
เฮ้ยกูมีเกาะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงกูเก็บเกาะกัน
เอ้ยก็กูได้กูจะ
เฮ้ยกูจะยาแป๊บนึงกูจะยา
ไม่ยาใช้ไม่ได้ยาต้องใช้ตอนเลือดลด
ใช่เหรอ
ใช่ต้องเก็บตอนเลือดลดยังเก็บไม่ได้เก็บไปก็เสียเปล่า
กูเก็บเลยได้ปะ อ๋อเก็บไม่ได้ ไอเหลี่ยมรอกูด้วยไอเหลี่ยม ไปไหนแล้วน่ะ
อยู่บนเขามาเร็วๆ
เฮ้ยกูเจอใครไม่รู้ เฮ้ยเหลี่ยมกูเจอใครไม่รู้
รีบลงรีบขึ้นมาดิ
เฮ้ยเหลี่ยมกูเจอใครไม่รู้
ที่สูงกว่าได้เปรียบเดี๋ยววงก็บีบอีกไอ้เหี้ยตายห่า ไอ้กูเจอคนข้างล่างไอ้หยองช่วยกูด้วย
ช่วยกู ไอเหลี่ยมมึงช่วยกู เหลี่ยมกูอยู่ข้างล่างไอเหลี่ยมเห็นปะ
มึงก็ต้องมาช่วยกูละ
มีเกาะมีเกาะอุ้ยปืนปืนไปนึงเก็บปืน
เอ้ยนี่กูนี่กูนี่กูกูขอปืนก่อนปืนหมดปืนหมด
ไอ้กูเจอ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 
ปืนหมด
เจอกูเจอ
เฮ้ยวงบีบวงบีบ
เหลี่ยมมึงเห็นปะเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
เห็นแต่กูไม่มีปืนนะดิ
มันปั๊มยาได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันปั๊มได้ยามันเองอ่ะอุ้ยอุ้ยวงบีบกู
ไอ้เหี้ยปืนหมดปืนหมดปืนหมดไอ้เหลี่ยมปืนหมด
ก่อย
เฮ้ยไอ้เหลี่ยมปืนกูหมดไอ้เหลี่ยม
แป๊บนึงกูกำลังจะไปหายิงอยู่ กูช่วยละ
เหลี่ยมช่วยกูยิงนี่ข้างหน้ามึงเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
นึงนะกูหาปืนกัน
เฮ้ยมึงเดินผ่านปืนไปได้ไงวะ ไอ้หยองกูช่วยมึงอยู่นะ ยิงยิงลุกยิงเลย
เฮ้ยไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยมยิงช่วยกูช่วยกู
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กูจะตายกูจะตาย ไอ้เหลี่ยม
อุ้ยไอ้สัตว์กูปืนเลเซอร์ ไอ้หยองกูมันจะยิงมันยิงยังยิงกูแต่ปืนกระสุนหมด ปืนไม่มี
ไอ้เหลี่ยมเข้าไปในนี้นะ พีซีอ่ะ
ยังไม่ได้เขาไม่ได้อุ้ยมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วมันมีคนยิงกูทางขวา
อุ้ยเต็มเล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 ย ไอ้เหลี่ยมหนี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 ด่วนด่วนด่วน
ไอ้รอเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้ โห
อุ้ยกูตายไอ้หยอง
โอ้ใช่เหรอใช่เหรอกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
โอเคครับตอนนี้เรา
มึงสิงหัวกูได้ปะมึงสิงหัวกูได้ปะ
ก็แพ้แล้วนะครับ แพ้เราก็จะว้ามาตรงนี้แล้วก็จะว้าไปหน้าโรงพยาบาลนะครับ ส่วนคนชนะจะได้ไปเหรียญ PUBG
ไอ้มังคุดปืนตบหน้าตายไม่แบบพี่ตายวงแล้ววงแม่งวาร์ปไปตรงนู้น
ซึ่ง เหรียญ PUBG เราจะเอาไปคราฟปืนนะครับผม
แม่ง
จะทำการเอาไปคราฟปืนได้
แต่ทีมงานบอกนอกวงเปล่า
โอเคเราก็พามาเล่น มาดูระบบกิจกรรมประมาณเท่านี้ของเมือง 4 King RealLife นะครับผม ก็สนุกดีเป็นการโดดร่ม ที่สนุกดีแต่วุ่นวายไปหน่อย <laughs> เพราะตอนแรกโดนลุมล้อมเลยไม่น่าลงตรงนี้เลยเฮีย โอเคถ้าชอบก็เข้ามาในประเทศได้นะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิป เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ